โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เช่นเคย ทีวี ทีวีนิว ที่แท้ผมชื่อ เอ่อ เอ่อ บูมยูนะครับ เออ คือ เอ่อ ช่องบูมนะครับ ช่างมันเถอะ มาครับ เดี๋ยวผมจะมา cast เกม ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ นะครับ ภาคเต็มนะครับ ตอนนี้ออกงานนะครับ ใครไม่โหลดหรอครับ เออ ผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมทิ้งไม่เป็น อ้าว ผมจะมาถ่ายครั้งแรกนะครับเนี่ย อ่ะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง เข้าไปเลย ผมมันเข้าช้ามากเลย อืม อืม โอเค เข้ามาแล้ว มา ตอนนี้ผมปรับแบบมีชีวิต นะ นะ นี่ไง นี่ไง นั่นนะ ผมมันแหลกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะ เพราะว่าผมชาร์จแล้วเล่นไปด้วยครับ ชาร์จแล้วเล่นไปด้วยนะครับ มา มาเลยครับ อย่างเช่นนะครับ มันมีตัว เออ มี เอ้ยเอ้ย มัน มันตีอ่ะ มันตี เดี๋ยวผมปรับก่อนนะครับ เออ อย่าง อี อี อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันสามารถปรับในเซิร์ฟก็ได้นะครับ แบบ ปรับแบบอมตะนะครับ ในเซิร์ฟก็ได้ สามารถปรับได้ นี่ครับ มีพวก มีตัว เอ้ย แหลกแหลกว่ะ ขอ ขออภัยด้วยนะครับ มันแหลกครับ มันแหลก นี่ไงครับ นี่ มีตัวนี้ครับเข้ามาใหม่ครับ ที่แค่มันเข้ามาตั้งแต่ ศูนย์จุดสิบห้า หรือ ศูนย์จุดสิบหก นี่แหละครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ผม ผมไม่รู้ครับว่ามันมีใหม่ เดี๋ยวก็มีบล็อกแล้วก็มีบล็อกสามบล็อกนี้เข้ามาใหม่ครับเนี่ย บล็อกมีแต่บล็อกสวยๆทั้งนั้นเลย บล็อกนี้ บล็อกหนึ่ง บล็อกนี่ มีบล็อกนี้ แล้วก็บล็อกนี้ แล้วก็บล็อก แล้วก็บล็อกนี่ อ่ะ แล้วมันมีอะไรเข้ามาใหม่ด้วยครับ มีนี่ครับ นี่ มีที่ มีที่วาร์ป เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ลืมลืมลืม เฮ้ย ขออภัยด้วยนะครับ แป๊บนึง นี่ครับ นี่ นี่มีอันนี้เข้ามาใหม่ครับ ฟองน้ำครับ มันจะ มันยังไงนะครับ มันดูดน้ำนะครับเนี่ย อ่ะ เอาวางไว้เพื่อความสวยงาม นี่ครับ มันมีที่วาร์ปมาครับ แต่มันวาร์ปได้จริงนะครับ เนี่ยล่ะ แหลกครับ ขออภัยด้วยครับ มันแหลกจริงครับ ผมช้าเล่นนี่ครับเนี่ย อีเหี้ย โอ้ย แหลกแหลกแหลก เอาเดี๋ยวผม นี่ล่ะ เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง แหลกมากเลย อ้าว มากันต่อนะครับ ต่อ เออ มันมี นี่ครับ ศูนย์จุดสิบหก ครับ มันมีตัวนี้เข้ามาใหม่ครับ นี่สามารถกด กดเข้าไปแล้วสามารถอัปเดตของก็ได้ครับนี่ อัพของ นี่เอาดาบมาอัพ ไม่เอาดาบก็ได้ครับ เอาพวก พวกเหล็ก พวกทอง พวก diamond พวกไอ้นี่ครับ มา มาสามารถ เออปรุงยาได้นะครับเนี่ย เอายากระโดดสูง ยาวิ่งเร็ว ยาขุด เร็วนี่แหละครับ อ้าว เต็มเลยของกู โอ้เหี้ย อ้าว มาแล้วครับ มา นี่ครับโฟม โฟมตัวนี้นะครับ เนี่ย มันสามารถดูดน้ำได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นะครับ มันอยู่ มันอยู่แถว มันอยู่แถวตรงนี้ครับเนี่ย นี่แหละ นี่ครับ อยู่แถวตรงนี้ครับเนี่ย โอเค นี่ครับ ผมเตรียมไว้ละ คลิปแต่ก่อนผมไม่เตรียมไว้นะครับ แต่ผมไม่เอาลงหรอก อันนี้ครับเนี่ย นี่ครับ มันน่า มันดูดน้ำครับ ดีใช่ไหมครับเนี่ย ภาคเนี้ย อย่าตอบว่าไม่ดีนะครับ อย่า อย่าด่าผมด้วย อย่า อย่าด่าผมด้วยนะครับ อย่าด่าผมว่าดีพ่อง อย่าด่าผมเพราะผมเคยด่าคนมาละ มา มา คราวนี้มันจะมีที่วาร์ปครับเนี่ย แหลกว่ะ นี่ครับเนี่ย มี เอ่อ ที่วาร์ปครับ เออ นี่ครับที่วาร์ปนะครับ นี่ไงครับ อยู่สุดท้ายแล้วครับเนี่ย ที่วาร์ปเนี่ย นี่ที่วาร์ป โยนไป ปิ้ว ตุ่มมันวาร์ปได้จริงนะครับเนี่ย อ้าว มันอยู่ไหนเนี่ย อ้าว อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงครับ นี่ไง เออ อย่าง อย่างเช่นตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่แบบมันสามารถ เราถ้าเราสร้างบ้านไว้ตรงไหนเราก็ทำงี้มันก็จะ ถึงเราอยู่ไกลขนาดไหนมันก็จะ เออ เออ เราก็จะเห็นเหมือนเก่านะครับเนี่ย แต่ผม แต่บางครั้งมันก็มองไม่เห็นนะ นี่ มีที่วาร์ปมา แต่ไม่สามารถไปโลกเอนเดอร์ได้ เพราะว่า ศูนย์จุดเจ็ด ครับ เออ นี่ คราวนี้ก็อย่างสุดท้ายนะครับ เออ เป็น เป็น เออ สร้าง สร้างตัวนี้ได้นะครับเนี่ย สามารถสร้าง เออ สามหัวได้นะครับเนี่ย เรียงให้ดูเลย นี่เขามาเรียงเนี้ย แล้วหัวต้องใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ นี่ครับมา ผมจะสร้างให้ดูครับ นี่ครับ เขาก็เอาหัวมันมา หัวตัวนี้ นี่ ถ้าผมสร้างตัวนี้ผมจะโคตรแหลกเลยครับ ถ้ามันแหลกก็ เออขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันแหลกตอนนี้นะครับนะ อ่ะ วาง ปึ๊บ เอ้า วางไม่ถูกอ่ะ ปึ๊บอ้าว มันกำลัง reload ครับ reload แล้ว reload นี่มันระเบิดนะครับเนี่ย เฮ้ย ตูม ตูมเอ้า bug ไปในใต้ดินแล้วคนนี้ เห็นไหมครับมันแหลกครับมันแหลกแล้วมันก็ bug เลยครับเนี่ย มัน bug ไปใต้ดินครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมของผมมันน่ะเห็นไหม ทำเหี้ยอะไรของมันไม่รู้ แม่งเอ้ยแหลกเลยเห็นไหมครับ แป๊บนึงนะครับตัดคลิปกันนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง